สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็มาแนะนำ Mitsubishi Lancer Cedia นะคะ คันนี้เป็นรถยนต์ปี ศูนย์สาม แต่งทรงจริงซิ่งนะคะทุกท่าน ก็สวยงามนะคะ แต่งมานิดหน่อยนะคะ ภายในสุดหรูเลยค่ะ ขับสนุกนะคะ ไม่เคยดมแก๊สด้วยนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด ค่ะ เกียร์ออโต้ ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ พวงมาลัย power มี แอร์แบ็ก เอ บี เอส ปรับเกียร์บวกลบที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ ภายในสะอาดดูดีมีสไตล์ กระจกเป็นไฟฟ้าครบเลยนะคะทุกท่าน แต่งซิ่งมาสวยๆเลยนะคะคันนี้ ระบบไฟฟ้าก็ใช้งานได้ครบสมบูรณ์ดีนะคะ แอร์หนาวค่ะ ภายในเป็นดอกเบาะหนังแท้นะคะ ออกสีครีมนะคะ ก็ดูเรียบหรูนะคะ ทุกท่านดูดีมีระดับนะคะ ล้อซิ่งสวยๆ หนึ่งชุดพร้อมยางดีนะคะ ทั้งสี่เส้นเลย ก็ไปใช้งานกันได้แบบยาวๆกันเลยทีเดียวนะคะ ช่วงล่างดี ตัวถังสวย สีสันรอบคันก็มีริ้วรอยตามอายุการใช้งานนะคะ เล็กๆน้อยๆ สามารถติดต่อเข้าไปดูรถได้นะคะ ที่รังสิตแถวถนนเส้นซ่อมสร้างนะคะ ทุกท่าน เบอร์โทรติดต่อผู้ขายแอดมินใส่ไว้ใต้คลิปเช่นเคยนะคะ สามารถทักเข้าไปได้เลยนะคะ โทรคุยสอบถามข้อมูลหรือต้องการนัดดูรถทดลองขับก็โทรไปได้เลยค่ะทุกท่าน ถ้าถูกใจยังไงแอดมินก็ขอแนะนำให้เดินทางไปดูด้วยตนเองนะคะ จะได้ทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลากันไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ